เมือ่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แนวให้มุง่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธถ แล้วาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้บมือข้างขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆ พ่อลูกพ่อสบายสบาๆคลายกับตอนที่เรากลายจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆแล้วก็มาสมมุติว่าภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ่ะปราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่โล,งล,งลง่งโล่งว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปร่งกลวงภายในคล้าย,ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใสสมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่ง่งว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใส าน,นี้เน่ยเราก็มาทบทวนคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรประคลพบวิชาธรรมกายที่ท่านอบรมสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องทางเดินของใจซึ่งเป็นทางไปเกิด มาเกิดของสัตว์โลกทั้งหลายทางเดินของใจนะมีทั้งหมดเจ็ดฐานฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากจองจมูกท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายอยู่ข้างขวาฐานที่สอง อยู่ที่เปล่าตาหรือตรงที่น้ำตาไหลตรงหัวตานั้นนะจ๊ะท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายก็อยู่ข้างขวาฐานที่สามอยู่ที่กลางกลักศีรษะในระดับเดียวกับหัวตาของเราฐานที่สี่ อยู่ที่เพดานปากช่องปากที่อาหารํำลักฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่หอยู่ในกลางท้องของเราในระดับเดียวกับสะดือโดยสมมุติวา่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งขึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองนั่นตัดกันเป็นกาก,ากาบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หกถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ธรรมดวงนี้นะสำคัญมากถ้าไม่มีธรรมดวงนี้เนะี่ยครามาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ ทดาดวงนี้จึงทรงรักษากายมนุษย์เอาไว้ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมองชีวิตก็รุ่งเรืองถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตก็รวงโรยถ้าทําดวงนี้ดับชีวิตก็ดับไปด้วยทําดวงนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า ถ้าใครฝึกใจให้หยุดนิ่งแล้วเนี่ยจะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนถ้าได้ทำก็ทำได้ทำไม่ได้ไมีเพียงประการเดียวก็คือไม่ได้ทำหรือทำไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันให้เราอุ่นใจว่าทำความเพียรไปเถิดให้ถูกหลักวิชา ทุกวันทุกคืนในสม่ำเสมอเราจะต้องเข้าถึงทำกันอย่างแน่นอนไม่ถึงเป็นไม่มีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราจะได้เลิกวิตกกังวลเลิกท้อแท้ท้อถอยกันเมื่อเรายังทำไม่ได้ผลเพราะทำตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าต้องได้แน,น่ ฐานที่เจดนั้นนะ่ะอยู่เหนือจากฐานที่หนี้นะ่ะขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกันแล้วนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ดทั้งหมดเจดฐาน เป็นทางเดินของใจไปเกิดมาเกิดต้องอาศัยทางนี้แหละสำคัญทุกฐานแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือฐานที่เจ็เพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนะน,นิพพานทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายได้ เป็นทางเข้าถึงความสุขที่แท้จริงความสมหวังในชีวิตแล้วก็เป็นทางที่จะทำให้เราก็ถึงความรู้ที่แท้จริงจะเกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิตทำให้ชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะัดแล้วก็เป็นทางที่จะเข้าถึงพรระตัตนตรตยในตัวด้วยฐานที่เจ็ดในจึงซ้ำคัญ เกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะเกิดลำมาเกิดแล้วแต่ดับคือตายก็ต่างตายตรงนี้แล้วตรงนี้สำคัญเป็นทางไปสู่ปรโลกถ้าใสไม่เศร้าหมองสุขติก็เป็นที่ไปถ้าหมองไม่ผ่องใสทุกติก็เป็นที่ไป หลักวิชานะมันมีกันอยู่ตรงนี้เราฟังกันทุกอาทิตย์เพื่อตอกย้ำความทรงจำของเราเนี่ยให้มันแน่นกันไปเรื่อยๆจะได้ไม่ชะล่าใจไม่ประมาทในเมื่อเราจะหลีกเลี่ยงความตายและไปสู่ปรโลกไม่ได้ต้องฝึกซ้อมตรงนี้เอาไว้ให้ดี ซ้อมกันทุกวันวันละหลายๆครั้งทำให้เป็นให้ได้ไอ้มันใสให้ได้ฝึกซ้อมหลายวันแพชนะกันกับวันเดียวในวันสุดท้ายเนี่ยสงครามศึกจริงพบสุกติและทุกตินั่นแหละเราจะเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยถ้าใจใสแล้วมันจะมีแต่ภาพดีๆมันเกิดขึ้น เราจะหนีภาพไม่ได้นะจ๊ะกรรมนิม,ม,นมิตกรรม,มารมณ์กรรมนิม,ม,นมิตหนีภาพของการกระทำไม่พ้นเลยเนะียซึ่งกรรมนิม,นมิตจะทำให้เราเข้าถึงคตินิมิตก็จะมีภาพคตินิมิตอีกกันแหละภาพที่จะไปสู่คตินั่นแหละจะทุกคติหรือสุคติเพราะฉะนั้นภาพสุดท้ายต้องสดใส างสวยงามเป็นภาพสรุปงบดุลของชีวิตและภาพอะไรไม่เกินไปกว่าดีเกินไปกว่าภาพดวงธรรมหรือองค์พระจะเริ่มต้นด้วยภาพอะไรกันแล้วแต่เวลาใจใสแล้วตั้งไดภาพอย่างนี้ดวงใสหรือองค์พระใสใสที่จะนำเราไปสู่ สุขติพบเพื่อทำให้ชีวิตหลังจากตายแล้วนั่นนะมีแต่ความสุขสมหวังอันยาวนานกว่าตอนที่มีกายมนุษย์นี้อยู่นะมันนานถ้าจนกระทั่งเรานึกไม่ถึงหรือไม่ค่อยจะเชื่อซะด้วยมันจะนานอะไรยาขนาดนั้นทั้งสุขติแล้วก็ทุกขติ ทุกขติเป็นสิ่งที่ไม่ควรไปแต่สุขติเป็นสิ่งที่ควรไปในการที่เรามาฝึกฝนอบรมใจเนี่ยฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งก็เพื่อต้องการให้ใจใส่ใสข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้เราได้มีความสุขในปัจจุบันทันทีที่เข้าถึง เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยนึกเลยว่ามีความสุขชนิดนี้มาก่อนแต่จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตเพิ่มเติมขึ้นจากที่เราได้รู้ได้เห็นด้วยตามนุษย์มันจะมีความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้นเป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ชีวิตปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะมีความสมหวัง เมื่อใจยหยุดนิ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญด้วยเพก็ต้องซ้อมต้องฝึกเอาไว้นี่คือกรณียกิจคือกิจทีแท้จริงหรือง,งานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติของตัวเราส่วนกิจอย่างอื่นเป็นอกรณียกิจที่จะไปเที่ยวเตะสนุกสนานเพลิดเพลิน มันก็ไม่ใช่มีประโยชน์อะไรโลกใบนี้ที่เรามาเกิดไม่จะเป็นโลกแห่งความสนุกสนานพลดพลดจะเป็นโลกแห่งการสร้างบารมีเติมบุญเติมบารมีของเราในให้มันกลั่นกล้าเพิ่มเติมขึ้นมีธรรมมาหากินกับธรรมมาสร้างบารมีเท่านั้นแหละที่เป็นเรื่องหลัก เมื่อกายอยากต้องกินต้องใช้แล้วก็ทำมาหากินกันไปประกอบสมมาชีวะกันไปแต่กิจที่แท้จริงคือการหยุดนิ่งหยุดนิ่งเป็นกรณียากิจเป็นงานที่แท้จริงของตัวเราและมวลมนุษยาชาติทั้งหลายเพื่อให้ใจมันใสพอตอนสุดท้ายของชีวิต เราหลีกเลี่ยงภาพไม่ได้เราก็จะต้องให้ได้ภาพที่ดีนี่พูดถึงการตายอย่างปกติที่ไม่ใช่โดยอุบัติเหตุนะจ๊ะเราหนีภาพไม่พน้นเพราะฉะนั้นต้องให้ใส่เอาไว้ฝึกกันไปทุกทุกวันจะต้องสมหวังกันอย่างแน่นอนอย่าไปท้อแท้ อย่าไปท้อถอยอย่าไปเกียจค้านเกียจปฏิบัติธรรมแต่ขยันทำอย่างอื่นอย่าไปใช้ชีวิตอย่างนั้นกันนะลูกนะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้นะจำกัดจำกัดจริงๆไอ้ที่ผ่านมาก็ทิ้งเปล่าไปซะทั้งเยอะเพิ่งสร้างบารมีกันไปได้นิดๆหน่อยๆ แะเวลาที่เหลืออีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะมันนิดเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นจะต้องเอาเวลาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนี้เนี่ยเอามาใช้ให้มันมีคุณค่าให้มันเป็นประโยชน์อันสูงสุดโดยการสั่งสมบุญบรมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้นโดยเฉพาะตอนนี้เรากำลังจะทำกิจสำคัญคือภาวนา ซึ่งฐานที่เจ็ตรงนี้เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือเหนือฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือจำให้ดีนะลูกนะตรงนี้คราวนี้เราก็น้อมเอาภาพองค์พระในกลางดวงแก้วองค์พระกลางดวงแก้วที่ท่านนั่งหลับตาเจริญภาวนาหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะั่นแหะ ก็อมองจากด้านบนลงไปด้านล่างตั้งแต่ปลายเกศดอกบับตูมที่ตั้งอยู่บนจอมก็หม่อมบนประเศียรที่เรียงรายไปด้เส้นประศกเส้นผมที่ขดเป็นทักษิณาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกากเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบเป็นท่องแถวอย่างนั้น แล้วก็ตั้งที่เรามองเห็นน่พระเศียรตั้งอยู่บนบา่าคอเนี่ยเราไม่เห็นหรอกบนบา่าทั้งสองมันไหลแขนทั้งสองฝ่ามือที่ง่ายขึ้นนิ้วชี้มือขวาจรลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเหมือนกายหยาบอย่างนี้แหละวางบนหน้าตักที่ขาขวาทับขาซ้าย ใสตั้งแต่ใสยเหมือนน้ำใสเหมือนกระจกใสเหมือนเพชรติดต่องแสงมีประกายเจิดจ้านั่งอยู่บนแผ่นชาญในกลางดวงแก้วที่ครอบเอาไว้อยู่ในกลางดวงแก้วจำภาพนี้ให้ดีนะลูกนะ นึกบ่อยๆที่นอกเหนือจากเวลานั่งให้นึกเอาไว้นึกนึกบ่อยๆเดี๋ยวเราก็นึกได้นึกได้มันก็เห็นได้มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะที่เรายังเห็นไม่ได้ก็เพราะเรายังนึกไม่ได้ที่นึกไม่ได้เพราะมันไม่คอยจะนึกมันไปนึกเรื่องอื่น เรื่องคนสัตว์สิ่งของธรรมะกินครอบครัวเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่นะไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารแล้วก็เอาไปใช้ในตอนช่วงสุดท้ายของชีวิตไม่ได้นะมักจะเป็นนึกกันไอ้เรื่องอย่างนั้นเปิดทีวีดูเปิดวิดีโอดูดูหนังดูละครอะไรกันไปซึ่งคืนเอาภาพเหล่านั้นให้มันติดกลางใจ เวลาตายจะไปไหนก็นึกเอาก็แล้วกันแต่ภาพที่สำคัญเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้นึกซึ่งเป็นภาพที่สำคัญต้องเอามาใช้ถ้าเรานึกบ่อยๆก็นึกได้นะลูกนะนึกได้มันก็เห็นได้เห็นไหมมันเป็นขั้นเป็นตอนไปเรานึกได้มันก็เห็นได้เพราะเห็นได้ เราก็ศึกษาได้ศึกษาความรู้ภายในความรู้อันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่เราได้เคยศึกษาว่าชีวิตมนุษย์มีแต่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติบนเวียงกันอยู่อย่างนี้เรื่องกลัวกินกามเกลียดกลัวเนี่ย อาจจะได้อ่านหนังสือนังหาได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมบ้างเรื่องอวัยภูมิมาได้ต่างๆเหล่านั้นแต่ว่ามันยังเป็นความรู้ในระดับพื้นผิวทราบแต่มันยังไม่ซึ้งมันยังตื่นตื่นอยู่ ที่ีพอเรามาทำอย่างนี้ได้เราก็าเรียนรู้ได้เพิ่มเติมว่าออภายในกายของเรานี้เนาะเมื่อใจหยุดแล้วเนี่ยมันมีแสงสว่างในตัวที่นอกเหนือจากแสงสว่างภายนอกที่เราเคยเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวแสงไฟฟ้าที่มนุษย์ประดิษฐ์ แสงไฟแสงเทียนอะไรอย่างนั้นเป็นตน้นแเออมันมีแสงในตัวด้วยนะแต่วันเนียนละมุนละมอยละมุนละมอยตาแตกต่างจากแสงภายนอกเห็นไหมจ๊ะความรู้เราเพิ่มเติมแล้วเออมันมีความสุขที่แปลกแตกต่างลึกกว้างไม่มีถ้อยคำที่จะเอามาใช้ กับความสุขภายในที่เราได้ไปสัมผัสนี้นะแต่เรารู้ด้วยใจยากที่จะรู้ได้วยคำด้วยถ้อยคำเห็นไหมเรามีความรู้เพิ่มแล้วเออมันมีความสุขชนิดนี้อยู่นะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็เพิ่มเติมไปอีกว่าไอ้ข้างนอกนที่เราเคยเจอ ไม่น่าจะเรียกว่าความสุขมันน่าจะเรียกว่าความเพลินมากกว่าสนุกสนานเป็นเพลินให้มันผ่านไปวันๆอย่างนั้นเห็นไหมจ๊ะความรู้เพิ่ม้ไปแล้วเออพอหยุดไปได้อีกระดับหนึ่งเออมันมีดวงธรรมภายในนะไอ้ดวงกลมๆภายในมันก็กลมเหมือนดวงแก้วภายนอก แต่ทำไมมันความรู้สึกมันแตกต่างจังจากการที่เราเห็นดวงแก้วภายนนกกับเห็นดวงธรรมภายในเห็นดวงแก้วภายนอกมันก็เห็นแล้วก็เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์มันธรรมดาธรรมดาแต่เห็นข้างในมันปลื้มมันลื่นเลิงเห็นภายในนมันลื่นเลิงเหมือนกำลังดูเป็นพลนเปลีป่ยนไปอีกมิติหนึ่ง เหมือนเราหล่นไปในสถานที่ลื่นเลงที่มีความบันเทิงใจแตกต่างจากสถานที่ลื่นเลงที่เราเคยเจอมันมีชีวิตชีวาไปทุบระบบประสาทและกล้ามเนื้อและดูเหมือนมันจะขยายไปมีมิ้ิสุสด นี่เป็นความรู้เพิ่มเติมเห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวก็เพิ่มเติมเห็นกายในกายแหละเออภายในนี่มีกายมนุษย์ละเอียดมีกายที่พรมรูปผมกระทั่งมีกายธรรมพระรัตนตไตรในตัวเห็นพระรัตนตไตยในตัวเห็นไหมจ๊ะความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุดเลย เหมือนเราเอาเถาปินโตมาเปิดชั้นแรกว่าอร่อยแล้วชั้นถัดไปอร่อยเพิ่มขึ้นแต่เป็นเถ้าปินโตที่ไม่มีชั้นที่สิ้นสุดเพราะเป็นชั้นเป็นชุดเป็นชั้นเป็นตอนเป็นภาพเป็นพลุดไปเลย,ยเยอะแยะสนุกสนานบุญบเทิงนี่คือเรื่องราว ความรู้ภายในที่เพิ่มขึ้นจนกระทั่งออกไปในมหาสมุทรแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงความรู้อันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีขอบเขตอัลลิมิ d เต็ด l นเล e จะเดียวความรู้ที่ไม่มีขอบเขตโอ้โหสนุกสนานเบิกบานไปเรื่อยๆไื้นนะจ๊ะเราจะได้เรียนรู้ เพิ่มกันไปเพราะฉะนั้นจะไปขี้เกียจนั่งกันให้ไยันแล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วยบุญจะเกิดขึ้นทุกวันทุกคืนแหละร่างกายมันเสื่อมไปทุกๆุกวันรโรคภัยแค่เจ็บก็บปรากฏเกิดขึ้นความชราความเหี่ยวย่นที่เราไม่ต้องการมันปรากฏ แล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เรียวแรงก็ลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นใช้กายมนุษย์หยาบนี้นะให้เป็นประโยชน์นะลุงนะศึกษาฝึกฝนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจของเราก็จะหยุดจะนิ่งได้ปรหยุดนิ่งได้ก็เข้าถึงความเป็นจริงของชีวิตเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจำภาพเอาไว้องค์พระกลางดวงแก้ว จำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆนึกไปแต่เวลาเราไปนั่งที่บ้านหรือในอารยบทอื่นเราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยมต้องไปเริ่มฐานที่หนึ่งมาถึงฐานที่เจ็ดนะจ๊ะไม่หยุดมันนิ่งตรงนี้แหละให้ใจหยุดใจนิ่งให้ใจใส นึกบ่อยๆก็นึกได้นึกได้บ่อยๆก็เห็นได้เห็นได้บ่อยๆก็เข้าถึงได้เข้าถึงบ่อยๆก็ศึกษาได้มันจะเป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้เขาทำกันได้เยอะแยะเราเป็นคนเช่นเดียวกับเขานี่แหละ ถ้ามีความเพียรไม่น้อยหน้าเขาเราก็ต้องทำได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ตรึกถึงองค์พระไซสนั่งอยู่ในกลางโดงแก้วหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรามองไปอย่างสบายสบายทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น เมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาหายฟุ้งเราก็หลับตาลงไปใหม่ปรับลงเปลี่ยนแปลงวิธีการกันไปเรื่อยๆไม่ช้าก็จะสมหวังดังใจเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปตั้งใจปฏิบัติทำไกดีนะจะจะภาวนาสัมมาอรังประกอบไปด้วยก็ได้ ได้จะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรฝึกใจหยุดนิ่งหายใจใสๆสฝึกไปประคองใจไปให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันทุกทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างทำกันไปหยีบเยีบ,ยบนะจ๊ะ